และขณะนี้ คนที่ทำนายแบบไม่กลัวหน้าแตกสวตัวตึงด้วยความเคารพ
ค่ะ
กิติศักดิ์รัตนวรหะสวัสดีครับท่านสวกิติศักดิ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดี
ครับ
ท่านผู้ชมด้วยครับ
ท่านสวอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ
มาทำบุญฮะพี่ยุทธเพราะว่าทำบาปมาเยอะเลยวันนี้มาทำบุญครับ
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ที่วัดบางคลานใช่ไหม
วัดบางคลานเลยพี่ยุทธ
วัดบางคลานเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเอาถามท่านก่อนเมื่อวานนี้สวมบทโหนเลย คนที่จะเป็นนายกไม่ใช่เพื่อไทยแต่ไม่อนุทินก็พลเอกประวิตรเนี่ยทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ ได้ยินไหมฮะ
ขออีกครั้งครับพอดีไม่ได้ยินพี่ยุทธ
ฮะผมจะพูดดังเลย ทำไมถึงฟันธงว่านายกคนที่30ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
ครับ
แต่จะเป็นคุณอนุทินหรือพลเอกประวิตรเท่านั้นเนี่ยทำไมถึงฟันธงอย่างนั้น
โอ้ก็เห็นหมอดูจริงๆเขาทำนายทายทักกิติศักดิ์ก็อยากจะเป็นบ้างนะก็เลย
อืม
สวมวิญญาณหมอเดานะครับ
อืม
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะถ้าหน้าแตกก็ อย่าว่ากันนะ
อืม
ว่า นายกเนี่ย ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตอนนี้เพื่อให้ชัดเจนก็คือ เหลือสองตัวเลือกเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ
ทำไมถึงคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนอกจากคำทำนายหมอดูเนี่ย
ผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะ ชี้ชัดว่าผู้ใดที่จะเป็น ผู้นำประเทศไทยในสถานการณ์ขณะนี้นะครับเมื่อรวบรวมดีแล้วตามภาษาคนรู้น้อยก็เลยฟันธงไปไม่กลัวหน้าแหกครับพี่ยุทธครับ
แต่ตอนนี้เขามีสูตรนะ ว่าจะเสนอแคนดิเดตเศรษฐา โดยมีพรรคการเมืองไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลไม่มีรวมไทยสร้างชาติไม่มีพลังประชารัฐก็จะมีประชาธิปัตย์มีภูมิใจไทย แล้วเศรษฐาเป็นนายก ทำไมถึงเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะ
นี่ไงผมถึงบอกว่ากิติศักดิ์น่ะแหกโผไปก็คือว่าไม่เชื่อว่าสูตร ของเพื่อไทยที่เสนอเศรษฐานั้น
อืม
นะครับ ประการที่ชัดๆก็คือ พี่เศรษฐาเนี่ย ท่านเศรษฐานะ
อืม
ถ้าได้เป็นนายกเนี่ย
อืม
ต้องไปผ่านด่านคุณชูวิทย์อีกนะครับ
ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็น อาการที่หนักหนาสาหัสดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า เศรษฐาเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวหลอกครับ
อืม คิดว่าเป็นตัวหลอก
ครับ
หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้สถานการณ์มันเดินไปสู่จุดที่เศรษฐาไม่ได้แล้วค่อยไปที่คุณอนุทินหรือพลเอกประวิตรเหรอฮะ
เอาอย่างนี้พี่ยุทธเดี๋ยวจะไม่ได้สาระ
ฮะ
เห็นไหมว่าก้าวไกลเนี่ย ยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าก้าวไกลเนี่ยพร้อมที่จะโหวตเสนอแคนดิเดตนายกเพื่อไทยโดยก้าวไกลเนี่ยจะโหวตให้ทั้งหมด
ใช่ครับ อืม
ตรงนี้แหละมันน่าคิดเป็นประเด็นนะครับคอการเมืองเขาจึงบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าก้าวไกลเนี่ยจะไปเป็นฝ่ายค้านทำไมจะต้องมาโหวตเพื่อไทย
อืม
นะครับ
อืม
โหวตนายกเพื่อไทย
ครับ
แล้วอย่างนี้มันทำให้คอการเมืองเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ๊ะถ้าก้าวไกลไปโหวตให้คุณเศรษฐาเพื่อไทยเป็นนายกแล้วเนี่ย
อืม
มีใครรับประกันได้บ้างว่า เพื่อไทยจะไม่ไปเชิญก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาลตรงนี้เขาสงสัยกันเยอะพี่ยุทธครับ
อืมอืมแล้วยังไงต่อว่าต่อเลยฮะ
ก็นั่นแหละผมถึงบอกว่าณเมื่อตรงนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนเนี่ยวันที่4นะถ้าไม่เลื่อนนะ
อืม
วันที่4เนี่ยก็อาจจะเสนอ คุณเศรษฐานะครับท่านดีกว่าเรียกท่านเศรษฐานะ
อืม
ไปเป็นแคนดิเดตนายก
ครับ
ถ้ามีนะวันที่4ก็ให้โหวตกัน
อืม
โดยมีก้าวไกล ยังเกาะแข้งเกาะขาอยู่นะครับตรงนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าดูสถานการณ์แล้วเศรษฐาจะไม่ไหวก้าวไกล ยังไม่สลัดแท้จริงเนี่ย ผมมองเลยว่าช้อยต่อไปก็คือ เพื่อไทยเนี่ย ต้อง ยกการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคภูมิใจไทยเพื่อที่
อืม
พรรคเพื่อไทยจะได้ไม่มีพันธสัญญา MOU เนี่ย
อืม
ก็จะได้ถูกฉีกไปโดยปริยายก้าวไกลก็จะมาว่าเพื่อไทยไม่ได้
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะจัดตั้งรัฐบาลจะเชิญใครมาก็ มีสิทธิ์ทั้งหมดนะฮะ
อืม
เพื่อไทยเนี่ยแน่นอนนะฮะพรรคภูมิใจไทยต้องเชิญมาเป็นรัฐบาลแน่นอนนะครับ
อืม
โดยที่ win-win ทั้งคู่นะ win-win ทั้งเพื่อไทย win-win ทั้งภูมิใจไทยครับประมาณนี้ครับ
อืม เพื่อไทยเขาจะยอมให้คุณอนุทินเป็นนายกเหรอเขาใหญ่กว่า
สถานการณ์นะครับมันบ่งชี้นะครับ ผมถึงบอกว่าฟันธงประเด็นแรกนะครับ
อืม
ตามหมอเดานะฮะว่า
อืม
นายกคนที่30ไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยครับ
อืม
ถ้าผิดก็ยอมหน้าแตกครับพี่ยุทธครับ
อืม อันนี้คิดเองหรือว่าได้คุยกับใครบ้างหรือเปล่าเนี่ยคุณกิติศักดิ์
คิดเองครับไม่มีใครนั่นหรอกนะไม่
อืม
มีใครมาช่วยกล้าคิดกับผมหรอกครับเพราะว่ามันจะหน้าแตกไปด้วยกัน
อืมอ่ะแต่ไอ้ที่บอกว่าคุณเศรษฐาจะไม่ผ่าน คุณกิติศักดิ์บอกว่าหนึ่งประเด็นเรื่องคุณชูวิทย์ที่เตรียมจะแฉถูกไหม
ประมาณนั้นครับแล้วก็ ผมคิดว่าการที่จะเป็นนายกเนี่ย
อืม
connection มันต้องปึ๊กนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเศรษฐายังไม่มี connection ในระดับ big นะที่จะสนับสนุน การเป็นรัฐบาลของ พรรคที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเสนอคุณเศรษฐามาเนี่ยแล้วก็ยังไม่ชัดเจนกับMOU ก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่มันจะเป็นช้อยที่ พรรคเพื่อไทยจะสลัดไปให้พรรคภูมิใจไทยนะครับ
อืมอืม คุณเศรษฐาสวในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสวคุณกิติศักดิ์อยู่ด้วยที่คุณเสรีเป็นประธาน ได้คุยกันแล้วใช่ไหมว่า คุณเศรษฐาเคยพูดเรื่องแก้112ไว้ก็จะผ่านไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้เองนะก่อนที่เข้าสายพี่ยุทธเนี่ย
ฮะ
ท่านอาจารย์เสรี ได้โทรมาคุยกับผมแล้วครับ
ว่า
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ แต่ประเด็น112นี่ตกลงเอายังไงสวเนี่ย
คืออย่างนี้พี่ยุทธครับ
ครับ
เราเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไปเกาะไปโหนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็น
อืม
มีประสบการณ์ทางการเมืองบ้างเล็กน้อยเนี่ย
อืม
เราเห็นแล้วว่าใครก็ตามที่ไปแตะไปแก้112เนี่ยความขัดแย้งของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
มันจะมากมายมหาศาลเพราะว่าพลังเงียบเนี่ยประชาชนที่เขาจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาไม่
ครับ อืม
happy ครับโดยที่ผมเองเนี่ย
อืม อืม
ได้รับการประสานมาจากทั่วประเทศเนี่ยว่าเขาไม่สบายใจ
อืม
หากจะไปแตะ112ตรงนี้ฮะเราไม่ได้โหนเราไม่ได้ไปเกาะกระแสใดๆทั้งสิ้นแต่ด้วยความห่วงชาติบ้านเมืองนะครับ
อืม อืม
และผมบอกแล้วไงว่าไม่อยากเห็นคนไทยฆ่ากันเองครับ
อืม อืมอืม ตะกี้สวเสรีโทรมาหาที่ตกลงกันใช่ไหมว่าเราจะทำกันยังไงสวใช่ไหม
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับ
อืม
แต่ว่า ก็สอบถามกันตามภาษา อาจารย์ลูกศิษย์นะครับว่าเอ๊ะ
อืม
เราคิดเห็นอย่างไรนะว่า ถ้า พรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนไหนเนี่ย
อืม
ต้องการที่จะไปแตะต้อง112นะครับมันก็จะเป็นความขัดแย้งเนี่ยที่บอกเนี่ย
อืม อืม
เราควรจะอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เห็นตรงกันนะครับว่า
อืม
เรื่องอื่นถมเถไปนะเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ย
อืม อืม
คนไทยเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าใช้อีกเยอะแยะทำไมไม่คิดนะทำไมจะมาคิดตรงนี้นะครับ
อืม อืม
ถ้าคิดตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ทุกคนจบไม่สวยครับ
อืมอืม ถ้าคุณเศรษฐาจะประกาศยืนยันว่าไม่แตะต้องหรือเพื่อไทยเขายืนยันว่าเขาไม่แตะต้องอยู่แล้วเนี่ยสวโอเคไหม
แน่นอนนะผมบอกแล้วพี่ยุทธครับผมประกาศไปแล้วว่า ผมเนี่ยติดใจเฉพาะก้าวไกลทั้งนั้นถ้าก้าวไกลสลัดชัดเจนว่าไปเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่ผูกมัดกับรัฐบาลใหม่แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยประกาศได้ชัดเจนว่าเพื่อไทยจะตัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีพรรคไหนบ้างมีสสเท่าไหร่นะครับและ
อืม อืม
ต้องถึงสวไหมถ้ารวบรวมกันแล้วเนี่ยได้เกิน375เนี่ยไม่ถึงสวเนี่ย
อืม อืม
ผมจะต้อง แก้บนหัวหมูหนึ่งหัวเลยครับพี่ยุทธครับเพราะว่าสวจะได้ไม่โดนทัวร์ลงครับพี่ยุทธครับ
อืม ครับครับ